จะผ่านไปกี่ปี เหรียญปีพ.ศ.นี้ก็ยังครองใจนักสะสมเหมือนเดิมนะครับ ราคาของเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเห็นหลักพัน โหนะครับ เป็นปีพ.ศ.ใดนะครับ เป็นปีพ.ศ.ใด เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้มีราคาการประเมินสูงมากเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่ปี 33 แน่นอนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ปี 33 แน่นอน ไม่ใช่ปี 41 แน่นอนนะครับ แต่ราคาของเขามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวมากเลยทีเดียวนะครับ หลายเท่าตัวเลยทีเดียว ใครมีสะสมเหรียญปีพ.ศ. นี้ อย่าทำนิ้วห่างนะครับ เหรียญของท่านจะหลุดมือนะครับ เอาล่ะนะครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องเหรียญปีพ.ศ. นี้เนาะ ชนิดราคา 10 บาทเนี่ย ก็ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่ๆน้องๆในเวลาแสงทองส่องทางลงคลิปใหม่ๆลงไป แล้วก็มีการประกาศรับซื้อแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนั่นเองเนาะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เราไปดูสคริปต์นะครับ เราไปดูสคริปต์ที่เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารของทางช่องของเรานะครับ ไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่า แบงก์เก่า หรือพระเครื่อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกันด้วย สำหรับคลิปใหม่ๆ ที่แสงทองส่องทางมีการประกาศรับออกไป บางรุ่น บางอย่าง บางเหรียญ บางปีพ.ศ. อาจจะมีความต้องการในจำนวนจำกัด ท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับท่านใดที่มีเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีสภาพสวยๆ ว่ามีลวดลายต่างๆ ที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อเรามาสำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติ หรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆ เรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง
นั่นคือช่องทางการติดต่อของทางช่องแสงทองส่องทางนะครับ พี่น้องก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามนะครับ ก็ วันนี้เรามาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา 10 บาท รุ่นเก่าที่เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็ถือได้ว่ามีอยู่หลายๆปีพศด้วยกันนะครับ เป็น 10 ปีพศนะครับที่ติดอันดับความหายาก และก็มีคุณค่ามีความนิยมในการเก็บสะสมกันเยอะแยะมากมายนะครับ จะเป็นปีพศใดเรามาพูดคุยกันนะครับพี่น้อง ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญกษาปโลหะสองสีนะพี่น้อง ถึงแม้จะมีความสึกหรอ แต่หลายๆคนเห็นปีพศก็ต้องอดเก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมาน้อย แล้วก็มีราคาการประเมิน UNC นั้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับในอนาคตข้างหน้านั้นเหรียญปีพศนี้ เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งแน่นอนนะครับ ใครมีเทียบเท่า UNC ยิ้มหูฉีกเลยทีเดียวนะครับ
No.
นี่คือสภาพนะครับลวดลายด้านหน้าเนาะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่ 9 ปีพศนี้ถ้าถามถึงเหรียญที่ผิดปกติจะน้อยนะครับ ปีพศนี้ถ้าถามถึงเหรียญที่ผิดปกตินั้นจะน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมาน้อยนั่นเองนะครับ ความผิดปกติมันก็เลยน้อยตามทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่าแม่แบบแม่พิมพ์ของเขานั้นยังไม่สึกหรอยังไม่ได้มีการรันที่ยอดการผลิตที่เยอะมากเท่าไหร่นะครับซึ่งมีการผลิตออกมาก็ยังอยู่ในการควบคุมที่ชัดเจนนั่นเองเนาะทำให้เหรียญเหล่านี้มีคุณภาพที่อย่างที่เราเห็นนะครับพี่น้อง เหรียญปีพุทธศักราช 2542 นะครับ เป็นเหรียญติดอันดับ 3 อันดับ 4 เนาะเป็นเหรียญติดอันดับ 4 ของเหรียญหายากของชนิดราคา 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ ยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 1,300,000 เหรียญ 1,300,000 เหรียญนะครับพี่น้อง UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้สูงมากเลยทีเดียวถึง 600 บาทต่อเหรียญนะครับ แต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว หลายๆช่องนะครับ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องใครที่ขายไม่ได้ก็ถือว่าเหรียญปีพศนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ใครๆก็ต้องการเช่นเดียวกันปีพศ 2542 นะครับพี่น้องหลายๆคนบอกว่าฉันจะไปขายที่ไหน ต้องถามเราเองนะครับพี่น้องถามเราเองเรามีความต้องการมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้องเราต้องการเก็บมากน้อยขนาดไหน เราถึงหาเจอหรือหาไม่เจอ เราต้องการซื้อขายมากน้อยขนาดไหน เราถึงขายได้ขายไม่ได้ ถามตัวเองนะครับพี่น้องถามตัวเองของพวกนี้เนาะอยู่ที่ความรักความชอบความพยายามของเรานะครับ คนที่อยากขายใน สิ่งของสิ่งใดนะครับ เราก็ต้องมีลู่ทางแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับ เราอยากขายผลไม้เราก็ต้องไปในตลาดผลไม้นะครับพี่น้อง เราอยากขายพระเราก็ต้องเข้าตลาดพระ เราอยากขายเหรียญเราก็ต้องเข้าตลาดเหรียญ ไม่ใช่เราอยากขายเหรียญเราไปที่ตลาดผลไม้ มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนาะ ก็พูดกันไปนะครับ ให้แง่คิดกันไปเนาะ เป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง บางคนก็ไม่มีลู่ทางเนาะ เพจเหรียญต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนะพี่น้อง คนที่ต้องการมีเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เพจใช้ช่องทางต่างๆ นั้นให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่าเล่นเฉยๆ นะครับ Facebook ทำให้มีประโยชน์ก็มีประโยชน์ ทำให้มีโทษมันก็มีโทษนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อสารออนไลน์ต่างๆ นั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เขามีประโยชน์ ทำให้เขาเกิดประโยชน์กับเราจะดีกว่านะครับพี่น้อง อย่าไปต่อว่า อย่าไปด่าทอกันในเพจในสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ดีนะครับพี่น้อง อย่าไปต่อว่ากัน อย่าไปด่ากันนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน เอาสิ่งของหรือว่าเอาสินค้าต่างๆ เอามาลงประมูลขายกันนะครับพี่น้อง มันจะได้เกิดประโยชน์กับตัวเราเนาะ นี่คือเหรียญของปี พ.ศ. 2542 นะครับ ทางช่องของเรานั้นก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ หากใครมีสภาพสวยๆ นะครับพี่น้อง บางคนบอกว่า เอ๊ะ นะครับ ทำไมต้องถามหาสภาพที่มันเทียบเท่าหรือว่าสวยๆ ที่ยังไม่ได้ใช้ล่ะนะครับ ใครก็ต้องการอยากได้สิ่งสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นนะครับ สิ่งไม่สวยไม่งามใครล่ะจะอยากได้ เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ามันก็ต้องดูในสิ่งของเหล่านั้นนะครับพี่น้องว่ามันหายากมากน้อยขนาดไหน มันสมควรที่จะมีความสวยงามที่ใหม่ๆ เอี่ยมๆ อยู่หรือเปล่านะครับ มันก็ต้องดูที่เหตุและผลนั่นเองเนาะ เพราะว่าเหรียญเหล่านี้ก็ยังมีใหม่ๆ ให้เราเก็บสะสมอยู่นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ใครมีต้องการแบ่งปันนะครับ ตามที่อยู่ที่เราทำสคริปต์เอาไว้ให้นะครับ ติดต่อเรามานะครับ วิธีการการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ หาดูตามคลิปวิดีโอที่เราแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ว่ามีวิธีการยังไง อยากขายเหรียญให้กับแสงทองสองทางทำอย่างไรนะครับ ถึงจะได้ขายนะครับ ก็ไปดูกันเอานะครับพี่น้อง เราแนะนำกันแทบทุกคลิปนะครับ สำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาได้บ้างสำหรับเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2542 นะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ